ไทยครับ
สุโขทัย
ก็จะได้เป็นอาทิตย์เลยเนี่ย
โอ้ แยกได้ไหมครับลุง
ได้ยกออกเลย
มัน มันวิ่งได้
ได้
ที่ขี่แสดงว่าที่ขี่นี่ก็คือต้องคันใหญ่กว่านี้ อันนี้คือแค่น้ำจิ้มนะครับ
เออต้อง กี่ลักรถเกี่ยวเข้า
รถลากเกี่ยวข้าวอ่ะถ้าสมมติโทรมาฮัลโหลวันนี้มีเกี่ยวข้าวไปเลยนะครับไปเลยเกี่ยวข้าวไปปึ้งปึ้งปึ้ง
เออ บ้านปากของเรือ
บ้านปากของเรือไปปากของเรือครับสีที่ทาเองไหมลุง
ครับ
พอมาถึงบ้านปึ้งมารับอีกคันหนึ่งใช่ไหมลุง
ครับ
เนี่ยคันนี้เขาคันอะไร
แล้วรถเกี่ยว
มารับอีกคันหนึ่งเป็นรถเกี่ยวรถเกี่ยวถ้าใครเคยดูเทปของเอิร์ธเอิร์ธก็เคยถ่ายแล้ว
ประตูปิดเปิดได้
ประตู อ๋อขึ้นรถ
นี่
โอ้โห
หัวก็โยกหัวได้
โอ้ โห
บันไดบันไดก็ โยกลงได้ขึ้นได้
กัน
ยกรถขึ้น นี่
โอ้โห